ะน้ำลวงตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝันแบบนี้ลางไม่ค่อยดีแน่ๆพะยะค่ะมัมฉันเอายาบำรุงมาฝากพะยะค่ะขอบใจพวกท่านมากนะฝันเมื่อคืนมันน่ากลัวมากมีคลื่นยักษ์สูงตั้งเท่านี้ผมใส่ตัวเราหรือว่านี่จะเป็นลางบอกเหตุร้ายอะไรบ้างอย่างอย่าห่วงไปเลยฝ่าบา ตอนนี้กามินทักำลังนำตัวท่านห,วนหัวหลวงมาเข้าเฝ้าแล้ว450 4์รยห้าสิบรยห้าสิบ ท่านแกมินแทะทำไมถึงออกกำลังกายท่าพี่เรนพ่เรนแบบนี้โอ้ยพวกแกอย่ามัวแต่พูดช่วยกันดึงสิไปครับช่านแม่วันหลวงมาแล้วเฮ้ยโอ้ยโอ้ยพวกแกจับกระสาอะไรกันเนี่ยดูดิพว่าข้าโนเลยกลายเป็นข้ามขึ้นอีกลูกเลยไม่ได้เรื่องเลยไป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 ่นแน่ท่านโหนจะรีบไปไหนอุ๊ยดูดดดท่าน มินท้ปล่อยจะทำอะไรข้าเนี่ยพระเจ้าวิเทหราชกำลังผวาเพราะฝันร้ายพวกข้าเลยอยากได้คำทำนายฝันที่ถูกใจถูกใจพวกเรากันหน่อยนะแต่ว่าไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นมันหวนฟังข้านะว่าต้องพูดอะไรบ้างถาว,า,ถา,วายบังคมพยาค่ะ เออตามตำราว่าไว้ว่าฝันเห็นน้ำจะเป็นลางร้ายต้องทำอย่างไรจึงจะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้หรท่านโหนเออเออคือฝันเห็นลางร้ายเป็นน้ำก็ต้องสะดาะเคราะห์ด้วยน้ำพยาคาจะใช้น้ำสะดาะเคราะห์ด้วยวิธีไหนละท่านโหนต้องนำน้ำที่ผู้มีบุญญาธิการเท่านั้นจึงจะหาเจอมาอาบพยาคาที่ท่านโหนกล่าวมา ต้องหมายถึงสวิเศษที่ผู้ใดได้ใช้น้ําในสะอาบก็จะมีอายุยืนยาวแต่สาะที่ว่าเนี้จะเคลื่อนที่หายไปเรื่อยๆต้องให้ผู้มีบุญญาธิการเท่านั้นถึงจะหาเจอ ่พระองค์คงมีผู้มีบุญญาธิการในใจอยู่แล้วมหาเล็กตามตัวมโหสถมาให้เราบอกเจ้าหนูว่าจงตามหาสาตพิเศษที่ว่านี้มาให้ได้ข้าอยากข้าอยากจะรู้นักว่าคราวนี้เจ้าหนูจะทำยังไงจงตามหาสาตที่ไม่มีจริงไปเถอะ งานข้างานข้้ยมาขัดจังหวะอีกแล้วมาแบบนี้ทุกทีละพวกนายสองคนเนี่ยปากคาเรื่องจริงๆเลยเอาเถอะเดี๋ยวก็รู้ว่าคราวเนี้ยจตุรพรารม์จะมาไม้ไหน ถวายบังคมฝ่าบาทมหาเด็กบอกเจ้าแล้วใช่ไหมว่าข้าต้องการอะไรหม่อมฉันรู้เรื่องแล้วแต่แค่พวกเด็กๆยังหม่อมฉันก็กลัวว่าจะหาไม่ทันใจหม่อมฉันเลยอยากขอตัวจะตุระพรามไปช่วยหม่อมฉันด้วยพวกเจ้าทั้งสี่จงไปหาสาวิเศษกับมโหสถเฮ้ยโดยสำบัติพวกราม,ม,มจอมหาเรื่องเร่งหน่อยท่านพรามทั้งหลายสะน้ำจะอยู่ไม่ไกลที่นี่แล้ว มันใจจรงจริงๆมโหสถเดินช้าๆดีกว่านะฮะเจ้าหนูจะได้ค่อยๆคิดหาคําแก้ตัวกับพระเจ้าวิเทหราชไปด้วยนั่นนะสิเอ็จะเดินมาถึงไหนกันเนี่ยฮะข้าน่ะปวดหลังจะแย่อยู่แล้วตายตายหน้ามันหมดเลยเอาวนกันเข้าไปข้าของพวกเจ้าเนี่ยข้าถือจนมือแล้วนะได้กาละ เจ้ามโหสดเอ๋ยเสร็จชั้นแน่นั่งพักก่อนเถอเพะพอหายเหนื่อยเจ้าจะได้คิดออกเรื่องสาวิเศษนั่นเจ้าไม่ต้องคิดมากหรอกนะก็อยากให้เจ้ารีบหาให้พบจะได้รีบกลับออกไปเลยเจ้าเด็กแสบเทวินทะเจ้าจะให้เด็กนี่นั่งทำไมข้ารู้เหนื่อยจะตายโอ้โหข้าที่ต้องนั่งพักนะ ข้าผอมแห้งแรงน้อยบอบบางที่สุดข้าสิที่ต้องนั่งพักนี่ข้าน่ะเอาวโสที่สุดนะพวกเจ้าหัดมีมารยาทกันซะบ้างสิข้าข้าข้าเดี๋ยว่าทเมาข้าข้า ท่านปุนกุซะก่อนจะห่วงสวยเนี่ยช่วยขยับตัวหน่อยสิตัวข้าติดอยู่นะเจ้าสามตัวนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยกร์พอตตอรับเฮ้ยพวกเจ้าเงียบสักทีเดี๋ยวเสียงอะไร พวกนี <IS 2> <IS 2> <IS 2> ้ต้องให้มโหสถสั่งสอนให้เข็ดลาบเลยเจ้าแล้วเจแล้วข้าเจ่าเนี่้เจ้าข้ี่าเจ้าแ่้วข้าดีสาวิเศษมาแล้วพระเจ้าค่ะฝันกลางวันอะไรเจ้าหนูน้ำขันเดียวเนี่ยนะสักวิเศษท่านก็รู้นี่ว่าสักวิเศษเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้และตอนนี้ข้าก็ได้เอาสักวิเศษนั้นมาอยู่ในขันนี่แล้วเจ้าทำดีมากโมโหสถเราจะตอกรางวัลให้อย่างงามเลยรีบนำน้ำในขันนั่นมาให้เราเร็วเจ้าหนูนี่โกหกอย่าคื คาท่านกามินทะฉันโกหกเรื่องอะไรก็เรื่องสาวิเศษนี่ไงมันมีจริงที่ไหนสักบ้าบอที่เคลื่อนที่ได้ไม่ใช่เรื่องแต่งเขานันนแหละฮะไม่มีสาวิเศษหรอกเหรอมีพวกเจ้าทั้นสี่รวมหัวกันหลอกเราอีกแล้วอย่างนั้นเหรอจะอุ้ยหลุดก็คือว่าพระองค์เดียวพระองค์ฟังพวกผมฉันก่อนเ,อเถอะพยาคทหารท่าเจ้าสี่ตัวนี้ไปขุดสั์นั้นในสวนเดี๋ยวนี้เราอยากได้สาวิเศษในสวนของเราบ้างพยาค ราบทูลนฟาบาทเรื่องฝันของพระองค์จริงๆแล้วฝันของพระองค์เป็นเรื่องดีพระเจ้าค่ะพระองค์จะได้คนที่มีความสามารถเข้ามาช่วยบ้านเมืองในเร็ววันนี้แล้วพระเจ้าค่ะอืมขอบใจมากท่านหันหลวงส่วนเจ้ามโหสถเจ้าทำได้ดีมากมาเจ้ามีความดีความชอบหลายต่อหลายครั้งถึงเวลาแล้วที่ข้าจะแต่งตั้งเจ้าเป็นจอมปราดแห่งมิถิลานคร